กับข้าวทำอาหารหายขายเหมือนเดิมเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
คุณยายไม่ใช่คุณป้าคุณยาย
ไม่ได้เดิม
คุณยายคุณป้านะครับ ดูกับข้าวแกครับ แต่แซ่บทั้งนั้นเลย โอ้ แตงไทยไหมครับแตงไทยไหม
แตงไทย20 บาทจ้ะ
เป็นแตงไทยบ่เนี่ยแตงไทยเนาะ
แตงไทยแตงไทย
แตงไทยแตงไทยครับ
เนื้อคุยเนื้อคุยเนื้
คุณนะครับ
ทรายค่ะ
พี่น้องครับเล่าแตงไทยครับถ้าพี่เป็นบักขาม นี่ครับถ้าเป็นบักฮุงดำเนินพี่น้องครับ
จ้ะ
ฮุงดำเนิน ยายเราก็แตงไทยมาขายนำครับพี่น้องครับมาจากสวนเล่าแล้วเราปลูกเองครับบางอันก็ซื้อมา บางก็ปลูกเองครับ นี่ครับมีหอดบัวครับ บัวผักบุ้งครับ อะไรป้าเนี่ยตอนนั้นน่ะ
นะ
หมักนี่
เอ แบบ มะดัน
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 โอ้มะดันดิบครับ
มะขาม
พี่น้องมันมะดันดิบพี่น้อง ครับมะขาม ครับแซ่บ กินบักนาวครับ
มะนาว
ครับ
20 บาทจ้ะ
มะนาวถุงละ20 บาท
จ้ะ
โอ้ ครับ แตงนี่พี่น้องครับใส่ถุงใส่ถุงครับ ครับพี่เป็นป่าครับอาหารสดครับ ประเทศไว้ดีๆครับ แค่ละเอียดใส่ถุงไว้อย่างดีเลยครับพี่น้องโอ้ยายเราเฮ็ดดีๆครับยายครับ เฮ็ดดีหลายครับคุณยายนะ เฮ็ดดีแต่นายครับ ครับอาหารลาวทางพุ่นก็ มีอีกร้านหนึ่งครับขายแข่งกัน ใครขายดีก็ รับไปแล้วครับขายเบิดทุกมื้อเนาะยายใช่ไหม
ได้ทุกมื้อ
หมดทุกวันเนาะ
จ้า
หมดทุกวันเลยไม่เหลือเนาะ
เหลือเลยเอาของใหม่เข้า
หมดทุกมื้อ ของใหม่หมดของเก่าขึ้นมาใหม่ ไปเรื่อยๆพี่น้องครับมื้อเราก็มาขายคือเก่าพี่น้องครับพู้นน่ะขายตำบักหุ่งเลยพี่น้องครับเฮ็ดบักหุ่ง
ขึ้นมาใหม่
เป็นชุดหนึ่งครับเราตำเอาพี่น้องครับยายเพิ่นขายพวกผักพวกอาหารสดครับทางพี่ครับ นี่ครับ ขายดีครับโอ้ พี่น้องอยากกินหยังพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องครับอยากกินหยังครับเอาหยังไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องอยากได้ไปเฮ็ดหยังอยากได้หยังไปเฮ็ดกินเนาะ นี่ครับได้ปลาบ่พี่น้อง
ปลา
เอาปลาไปเฮ็ดกินเนาะ นี่ครับเอาปลาไปเฮ็ดกินพี่น้องครับต้องปลาดุก ปลาทับทิม ครับ
ปลาสดปลา
ปลา สลิดพี่น้องครับเล่าแพเอียบแล้วก็ยัดใส่ถุงดีๆครับปลานิ่นก็มีครับเล่าแพเอียบ
มีหอยจุ๊บด้วยค่ะ
มีหอยจูบน้ำพี่น้องครับ
จ้า
หอยจูบบ้านเฮา
35
ถุงละ35ใช่ไหมถุงแดงใหญ่ๆเนี่ย
จ้าถุงโลฝ่า 35
โอ้35เนาะ
ทำมาใหม่ๆ
อ๋อใหม่ๆพี่น้องครับ หอยจุ๊บ35 บาทพี่น้องครับ โอ้ สบายครับผมฝากจะขึ้นตัวนี้ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับถุงจะบาทย่ายเนี่ย
อันนี้120 บาทจ้ะโลครึ่งอ่ะ
120 บาท โอ้โลครึ่งโอ้ถุงโลนึง120 บาทพี่น้องครับข้าวไปหนึ่งพี่น้องครับโอ้จะแซ่บเลยว่ะ
มะนาวก่อน
โอ้พี่น้องครับนะครับ เอาเฮ็ดดีก็ได้พี่น้องครับนี่ครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บหลาย
แตงกวาถุงเลย20จ้า แป๊บนึงนะ
ข้าวโพด 20 เราก็มาซื้อแล้ว ยายเตรียมพร้อมเลย โอ้ หลายพี่น้องครับ
นี่ก็กุ้ง กุ้งก็น่ากินนะ
บรรยากาศพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อพี่น้องครับ พี่น้องอยากกินอิหยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้พี่น้องครับ คุณยายลาวก็ขายของจั่งซี้เกือบทุกมื้อล่ะพี่น้องครับ ขายพวกปลาสดครับ ผักต่างๆ พี่น้องครับ เกี่ยวกับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงยามเช้าพี่น้องครับ คลิปนี้หาอยู่หากินอีสานบ้านส้มกบก็ขอสวัสดีครับ